ครับ ผมชื่อเด็กชายนุพสิทธิ์ทิพย์ชาคร ชื่อเล่นชื่อภูเขาครับ วันนี้ผมได้รับหน้าที่มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครสวรรค์ครับ สถานที่ที่ผมเลือกคือเจดีย์โกกพม่า
ความเป็นมาของเจดีย์โกกพม่า เมื่อปี พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ตรงกับสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้เกิดสงครามเก้าทัพระหว่างไทยกับพม่า พระเจ้าผดุงกษัตริย์แห่งพม่าได้เกณฑ์ไพร่พลยกทัพมาตีไทยโดยแบ่งกำลังออกเป็นเก้าทัพ ทัพที่หนึ่งยกเข้ามาทางด้านด่านแม่ละเมาผ่านเมืองตาก เมืองกำแพงเพชร เข้าเมืองนครสวรรค์ทางลาดยาว ทัพที่สามเข้ามาทางเมืองเชียงแสนผ่านเมืองสุโขทัย มารวมกับทัพที่หนึ่งที่นครพังพาหรือนครสวรรค์ในปัจจุบัน ในสมัยนั้นยก เมื่อยกทัพมาถึงพม่าก็จะสร้างเจดีย์ขึ้นไว้หนึ่งองค์ เรียกว่าเจดีย์โกศพม่า ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในบริเวณโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม
สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเจดีย์โกศพม่านะครับ ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์สำคัญแก่ผู้ที่เปิดดูนะครับ